พ่อค้าขอดูหน่อยปลาซอมบี้ตัวนี้เป็นปลาอีเวนต์ขายได้สักกี่บาท สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับน้องมังกรแล้ววันนี้น้องมังกรจะมาเล่น map Fisch นะครับเล่น map ตกปลานะครับ map นี้เป็น map แนวตกปลาที่ น่าจะเป็น map ที่ดีแต่เล่นยากนิดหน่อยนะครับ
มันยากอีตรงบังคับหลอดหลอดนี้แหละใช่ไหม
ก็น่าจะ โอ้โห มันก็ได้กิ่งไม้ครับทุกคน
เป็น map ที่แม่ไม่ค่อยชอบเลย
มังกรอยู่นี่ครับ
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวจะจะไปตกปลากัน
โอเค
นี่แม่แป้งปลาตัวแรกที่หนูได้กิ่งไม้นะครับ
ไหนมังกรอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ครับ
โอเค
ตกตรงนี้เลย ถือเบ็ด
ถือเบ็ดแม่ไม่ชอบแบบนี้สักเท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่า
ตกยาก
มันตกยากสำหรับแม่มาก โอ้ปุ๋มโอ้
ปลาปกติแล้วครับ ตอนตอนนี้ปลามันก็ดึง ดึงเบามาก
โอ้ปลาแม่ติดแล้ว
ว้าว
โอ้ปุ๊บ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 
ปุ๊บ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 
ปุ๊บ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 ยาก
มันจะมันจะตกขึ้นมาได้ไหม
เย่แม่ว่าได้เพราะว่าจะสุดร้อนแล้ว เย่แม่ได้ อู้
สามกิโล
แม่ได้ตัวอะไรเนี่ย
ปลาอะไรไม่รู้อ่านชื่อไม่ออก
ตุ๊ดตุ๊ดแล้วปลาแม่นอนแอ้งแมงอยู่ตรงนั้นแม่ต้องเก็บมันเนาะ
ไม่ครับมันอยู่ในตัวแค่มันโชว์รูปปลาเฉย
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวน้องมังกรก็จะตกปลา
เขย่าเขย่า
น้องมังกรก็จะตกปลาต่อเลยนะครับ
ได้แล้ว ได้แล้ว
แบบนี้เราก็ต้อง ตกปลาแล้วเอาเอาเอาปลาไปขายนะครับทุกคนแล้วก็ไปซื้อเบ็ดใหม่แล้วก็ไปซื้อเรืออะไรพวกนี้นะคะทุกคน
โอ้ปลาแม่จะหลุดแล้วทุกคน ได้ได้ได้
จะได้ไหม
จะได้หรือเปล่าได้ yes
yes สามจุดเก้า
โอ้
มังกรได้แล้วของก็ติดแล้ว
ไหน
ดูของมังกร
เฮ้ยมังกรกำลัง หมุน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 เบ็ดอยู่เลยนะ
สำหรับแม่แป้งครับถ้าแม่อยากตกง่ายๆแม่ตามหนูมานี่
แ
แม่อย่าเพิ่งเวียงเบ็ดแม่เวียงเบ็ดแล้ว แม่ตามหนูมาครับ
อ่าอ่าไป
ตอนนี้แม่มีตังค์กี่บาทครับ
ตอนนี้เหรอครับอยู่ไหนอ่ะ สี่ร้อยหกสิบเก้า
แม่ตามหนูมาครับเดี๋ยวเราจะไปขายปลากันก่อนนะครับ
ฮะได้สองตัวเนี่ยนะไปขายปลา
อืมเอาขายก่อนขายก่อน เดี๋ยวซื้อเบ็ด
ไม่ได้สามร้อยสี่ครับ
ลงมาได้สองร้อยยี่สิบเอ็ดเองอะ
<laughs>
เอามาแป้งนี่ค่ะมาแป้งแล้วเนี่ยมาแป้งถ้าถ้าถ้าไม่เนี่ยเบ็ดนี้สามารถตกปลาสูงสุดได้แค่เจ็ดจุดหกกิโลนะคะแม่แป้งแต่
อือฮะ
แต่สำหรับคนที่แบบตกมันตกปลาได้น้ำหนักไม่ค่อยเยอะใช่ไหมแม่
อ่ะฮะ
แต่มันจะตกง่ายแม่ลองซื้อมาดูเดี๋ยวหนู
เท่าไหร่อ่ะ
ซื้อ สามร้อย
เออเอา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 
เดี๋ยวหนูเอาไปใช้ให้ดูไม่ดูนะครับ
ครับ
เดี๋ยวหนูตกให้ดูนะครับเดี๋ยว แม่อย่าเพิ่งตกนะครับหนูขอเดี๋ยวหนูขอลองตกก่อนว่ามัน
ตรงไหนครับ อ่ะฮะ
จะตกง่ายไหม
อ่ะฮะ
แม่ดูแม่ดูหลอดใหญ่ไหม
โอ้ เอ้ยถ้าโหลดอย่างนี้โอเคเลยแม่แม่ไหวถ้าอย่างเงี้ย
<laughs> หลอดใหญ่
แม่ไม่มีปัญหา
อันนี้หลอดใหญ่หนูได้ห้าจุด ห้าจุดห้ากิโล ให้ดูปลาที่หนูได้ทีล่องหนด้วย
ไหนดูก่อนดูก่อน ไหนขอดูปลาแม่หน่อยดิ อ่ามังกรดูปลาแม่ต
แม่ดูปลาหนูจี้ปลาหนูล่องหน
ี ไหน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 ปลาอะไรอ่ะ
เนี่ย ก็ ปลาปลาปลาซ็อก เราจะตกปลากันต่อเอ้าฝนหยุดตกแล้วปลาไม่ชุกชุมแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่ถ้าฝน
เราต้องไปที่มีปลาเปล่า
ไม่เป็นไงอ่ะครับ อยู่เนี่ยดิโอ้ยไม่
อ๋อ
หนูใช้เบ็ดอันนี้ดิหนูใช้เบ็ดพลาสติกนี่แหละ ตกได้สูงสุดร้อยกิโล
แม่ชอบหลอดมันใหญ่ดีอะแต่แม่ได้แค่กิโลเดียวเองอะ
เดี๋ยวแม่จะเอาแบบ ไอ้เบ็ดนี้มันตก เบ็ดพลาสติกมันตกสูงสุดได้ร้อยกิโลแต่มันจะตกยากกว่าปกติอ่ะ
ไม่เอาอะ
มันจะตก สามร้อยบาท
มันยาก
ยากกว่า
ใช่
อันไหนที่มีความยืดหยุ่นเยอะแม่แบ่ง อันนั้นมันจะง่ายตกง่ายเดี๋ยวมั้งนะ
อ๋อแล้วปลามันก็จะได้น้อยใช่ไหมหมายถึงว่า
แบบหลอดตกปลาตรงนี้เราจะใหญ่ขึ้น มันจะเพิ่มไปสองเท่าเลยมั้ง
หรือมันมีสถานที่ไหนที่มันตกได้อีกไหมเนี่ยนอกจากตรงเนี้ย
เรายังไม่มีเรือค่ะแม่แบ่ง
โอ้ต้องทำไงอะครับ
เจ็ดร้อยบาท
เอ้าเมื่อกี้แม่ก็ซื้อเรือได้นี่
เดี๋ยวเขาตกปลากันเงาเงาเงา
ยุบ รอบนี้แม่ได้สามจุดสี่
สามจุดสี่
ว้าวมังกรนี่ตัวนี้เลยสามจุดสี
<laughs> แม่ดูตามันฉีไม่หนูได้รังเหยื่อ
่ เอ้ยเอามาทำอะไร
เอามาเปิดสุ่มเหยื่อกองจุ่มเหยื่อ
เอ้ยกองจุ่มเหรอได้กองจุ่มด้วยเหรอ
นี่ได้เหยื่อได้เหยื่อ ได้ได้ได้อาหารปลามาสองอันแต่ติดลบความยืดหยุ่นสาม
ตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยว
ไม่ใช้ดีกว่าแต่เพิ่มโชคให้สิบห้า อ่ะลองใช้ดูก็ได้
ปุ่ม
ครั้งนี้หนูใช้เหยื่อนะคะแม่แป้ง
ได้ ดูซิจะได้กี่กิโล
อันนี้หนูตกสูงสุดได้ร้อยกิโลนะ
เหรอ
ใช่เพราะหนูว่าหนูใช้เบ็ดพลาสติกได้
อู้
เนี่ย ถ้า
ว้า
ถ้ามันเป็นเบ็ดอันนี้เนี่ยมันช่องอันนี้มันใหญ่มากเลย
ว ใช่ มีช่องที่ใหญ่กว่านี้อีกไหม
หนูยังไม่อยู่เลย เพราะหนู
โย่ ได้มาอีก สามจุดสาม กิโล
แม่แป้ง
ปลาเทรา
หนูสามจุดแปดแม่ดูสิ
ไหน นี่ของแม่เป็นปลาเทราโอ้โห
หมุนตัวหมุนตัวหมุนตัว
ไหนมาโชว์ดี
นี่ของหนู
ฮะอะไรตัวหนังสืออะไรเต็มไปหมดเลย
หนูตกเพิ่มดีกว่า หนูอยากตกแล้วไปเอาเรือเร็วๆ อยากได้เรือเร็วๆ
ตังแม่มีสี่ร้อย
ต้องใช้เจ็ดร้อยค่ะแม่แบงเดี๋ยวหนูซื้อให้
หนูมีตังค์เท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้มีหกร้อยแล้ว
อืม
เดี๋ยวหนูเอาปลาไปขายดีกว่า ถ้าตกตัวนี้เสร็จนะครับ
โอ้โห เบ็ดแม่ไปใต้สะพานนั่นเลยอ่ะ
<laughs> เบ็ดไปใต้สะพานแล้ว
อ่า มาชี้มาชี้ปู
หนูขอหนูขอไป หนูขอไปขายปลาก่อนนะครับ
แม่อยู่ไหน
กี่บาทสามร้อยมีพันหนึ่งแล้วแม่แป้ง
เดี๋ยวไปซื้อเรือเร็ว
ชื่อเรือชื่อเรือชื่อเรือนี่แม่แป้งเดี๋ยวก็จะซื้อเรือแล้วนะครับ
แม่รออยู่ที่ท่าน้ำนะ
หาเรือแป๊บนึงเรืออยู่ใส่ นี่ไงเจ็ดร้อยบาท นี่แม่ง
มาซื้อมา
สปอลแล้ว
จะได้ไปออกี่เรือ
น
โย่
เรืออัน
เอ๊ะ ศูนย์จุดหก กิโล
นี่แม่งค่ะแม่งทางนี้ทางนี้
น่าเกลียดมากเลยครับลูก
ทางนี้ครับทางนี้ครับ
แป๊บนะครับ อ่า แม่ต้องไปขายก่อนไหมเนี่ยกระเป๋าแม่จะเต็มไหม
แม่จังแบบ กระเป๋ามันเต็มไม่ได้ตกได้เรื่อยๆน่าจะเต็มหนูว่าน่าจะเต็มไม่ได้นะเพราะหนูไม่เคยตกแล้วมันตกไปต่อไป
โย่ ไปมุก เฮ้ย ต้องกระโดดขึ้นเรืออีกแล้วเหรอ
อ่ะเรือหาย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 
เรือหาย
เดี๋ยวก่อนนะเอาใหม่เอาใหม่ขอขออันนี้ใหม่นะครับ
เฮ้ย แล้วตังค์จะหายไหมเนี่ย
ไม่หายครับสปาถ้าซื้อมาแล้วเจ็ดร้อยสามารถสปาตอนไหนก็ได้
อ๋อ
แบบ
โอ
แต่เราต้อ้ง
ย แม่ไม่ชอบกระโดดขึ้นเรือเลยทุกคน แม่จมน้ำอีกแล้วอ่ะ
อ่ะแบบนี้มีออกซิเจนนะอย่า
แม่มีปัญหากับการขึ้นเรือทุกคน
กด กดหนูแนะนำให้แม่นั่งข้างหลังดีกว่า
โอ้ชนลูกชน ชน ชน ช
มันหยุดไม่ได้
น
มันหยุดไม่ได้
โย
มันหยุดไม่ได้ มันหยุดไม่ได้
ชนชน
มันหยุดไม่ได้
เฮ้ย
ถอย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 นิดนึงโอเค
โอ้ยจนเขาไปทั่วเลย
ลองจอดได้ อ่ะหนูอ่ะแม่ขออีกนิดขอเลี้ยวอีกนิดหน่อย
อ่ะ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 เลี้ยวไปไหนล่ะ
ขอไปอยู่ใกล้ๆหน่อย ตรงนี้มันดูไม่ค่อยสบายฮะแม่แม่หนูมีมีคนมีเบ็ดหนึ่งแสนสองหมื่นบาท
โอ้ my god
เอาแม่งเราจะถึงแล้ว โอเคถึงแล้วหยุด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 โอเค
หยุ ด
เริ่มตกได้
โอเค ตกได้นะ
นะคะหนูปลาหนูปลาเบ็ดแล้ว
แม่นั่งตกได้ไหม
ได้นะครับ
เขย่า
แถวนี้ปลาเยอะไหมอ่ะอยากรู้
อ่ะลองดูดีว่าจะได้ปลาอะไร
มาดูกันเลย นั่นของหนูติดแล้ว
โอ้ยแม่ไม่ติดเลย
จังวันนี้ของหนูติดแล้ว ทำไมมันไม่ลื่นไหลอ่ะ
ได้เยวได้เยววู้
มัน อู้ ศูนย์จุดสามกิโล
จริงดิ
ไม่ใครตกได้ตัวนั้นอ่ะ
เฮ้ย
ใครตก ใครตกได้อ่ะ
หกจุดเจ็ดกิโลขนาดนั่งตกนะเนี่ย
ฮะหกจุดเจ็ดทำไมมันก็ไม่
แม่ไม่กล้ายืนนะ
ทำไมมังกรได้ปลาซาดีศูนย์จุดสามอ่ะ มันทำไมขนาดมันก็ใช้เบ็ดดีเก้าร้อยนะ
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แม่จะลุกยังไงเนี่ยแม่กลัวกระโดดอ่ะ
แม่กดกระโดด
เอาก็กระโดดใช่ไหม
นะ แล้วมันจะลุก
<sighs> แม่กลัวตกน้ำตกน้ำแล้วขึ้นยาก
อย่า โอ้มันแม่งสี่สิบกิโล
บ้า ว้าวตัวใหญ่มาก โอ้โห
เห็นไหมของหนูขึ้นสีฟ้าของหนูติดสีฟ้า
อุ้ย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 
ของหนูบนหัวหนูติดสีฟ้า
ได้อะไรจะได้อะไร
ของบนหัวหนูติดสีฟ้า
ที่สีฟ้าได้อะไร
ปลาซอมบี้
โอ
แม่แป้งเป็นปลาในอีเวนต์ด้วยอีเวนต์ฮาโลวีนเย้
้ เย้
ไม่เคยตกได้มาก่อนเลย
นี่
ขนาดรหัสที่มังกรเล่นแล้วยังไม่เคยได้ปลาตัวนี้เลย
ว้าวปลาซอมบี้โอเค
แม่แป้งหนูเรียกปลาที่ชื่อว่าวอลเล่
อืม
ปลาวอลเล่
ย่ะ สองจุดห้ากิโล แม่ได้ปลาน้ำท่วม
<laughs> แฟนน้ำท่วมไม่ต้องเก็บมันไว้หรอกเดี๋ยวบ้านเราน้ำท่วม <laughs>
ปลาบ้าอะไรที่ปลาน้ำท่วม
เราเอาเอารีบเอาปลาน้ำท่วมไปขายดีกว่า ฮะ มัน
เฮ้ยเพื่อน
มันไม่มีเรือเหรอ มันไม่มีเรือเหรอ
เพื่อนกระโดดดึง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 มา
กระโดดดึงไงนะมันนี่ไงอ่ะ เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูขอกลับไปเกาะแรกไปขายปลาก่อนอยากรู้ปลาซอมบี้ขายได้กี่บาท
อืม เคียวเคียว ได้แล้ว
หนึ่งร้อยกิโล
ป้า ดูดิเบ็ดแม่จะได้สักกี่กิโลแต่สูงสุดแค่เจ็ดกิโล
บูฟินทูน่า
แม่ได้ห้าจุดแปดกิโล
แม่ดู bluefin tuna หน่อยสิ
ว้าวมังกรตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เอามันเป็นหนูให้สี่สิบกิโลเสนอไอเทม
ให้แม่เหรอ
อืมมันให้กันได้
ไหนอ่ะ
อะเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อมันให้ไม่ได้ต้องเลเวลสิบห้าขึ้นไปอ่ะ
เยอะ
แง่
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวตกต่อดิหูทำไมได้ปลาเจ๋งอะตรงนี้ สมควรละที่เขาปักธงไว้
หนูได้ปลาหนึ่งร้อยกิโล bluefin tuna โอ้ my god ปกติน้ำหนัก bluefin tuna จะเยอะกว่านี้นะคะแม่แม่แต่เบ็ดหนูมันตกได้แค่หนึ่งร้อยกิโล
อ๋อ
อืมของหนูติดแล้ว
หมุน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 
อย่าบอกนะว่า
เย้สามกิโล
แม่แม่แม่ของหนูเป็นทูน่าอีกแล้วเอ้าแซลมอนเหรอ เห็นทูน่าลอยอยู่
อืม เคลี้ยงตกลงไปเลย
อืมเดี๋ยวถ้าหนูตกตัวนี้เสร็จ เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวไปขายปลานะครับ
โอเค
โอเคเลย
บูเจ็ดจุดห้า
อือหือเกือบตันของแม่แล้วของแม่ตันแม่เจ็ดจุดหก
จริงดิ เอ็นดู นั่ง อ่ะไป
ไปกัน แม่ไม่ไปนั่งข้างหน้าเหรอ
แค่นี้ก็แหละ
โอเค ไปกันเลย
ไปเยอะ
แล้วเกาะแหละ แล้วเกาะที่เรามาอยู่ทางไหน
เอา
จำไม่ได้
คือ หนู
มีพ่อค้า
โอเค กระโดดดึง ดึง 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 ดึง
พ่อค้าครับ อะไร
ตกน้ำ <laughs> เดี๋ยวนะ ขอมุดขึ้นมาก่อน มุดขึ้นมาก่อนดึงเดี๋ยวได้ละ
<laughs> พ่อค้าขอดูหน่อยปลาซอมบี้ ตัวนี้เป็นปลาอีเวนต์ขายได้สักกี่บาท ฉันต้องขาย ร้อย ตัวนี้ได้ร้อยห้าสิบสี่บาทนะแม่งเยอะอยู่นะ
อืม แม่ได้ตังค์ทั้งหมดแปดร้อยหกสิบห้า
ของหนูได้ตังค์ทั้งหมดหกร้อยเจ็ดสิบบวกร้อยห้าสิบก็เป็นแปดร้อย แปดแปดร้อยยี่สิบ
อ่ะฮะ แม่มีตังค์พันสามแล้ว
หนูมีตังค์หนึ่งพันหนึ่งร้อยอ่ะ
อยากเก็บซื้อเบ็ดเจ๋งๆอ่ะ
เบ็ดอ่ะ ไม่อยากได้เบ็ดอ่ะแม่แม่ง
อยากได้เบ็ดที่หลอดใหญ่ๆ
คลิปนี้น้องมังกร ขอลาไปก่อนนะครับ แล้ว เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากให้น้องมังกรเล่นแบบไหน พิมพ์มาในคอมเมนต์เลยนะครับ บายบุย